วันนี้นะคะแพลวค่ะได้ลงบทความนะคะเกี่ยวกับ12สาวไทยที่ติดอันดับหน้าสวยที่สุดในเอเชียแปซิฟิกลิซ่าแบ็คพินนะคะติดอันดับที่1ค่ะก็เราไปดูบทความกันเลยนะคะเขาบอกว่าถ้าเอ่ยถึงการจัดลำดับสาวหน้าสวยระดับโลกแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่คงนึกถึง the most beautiful woman ที่จัดลำดับโดย TC c o l l e r ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยสาวไทยของเรานี่ก็ติดอันดับมาโดยตลอดค่ะและคนที่ครองแชมป์หลายปีก็คือลิซ่าแบ็กพิงสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปนะคะสุดฮอตของเกาหลีใต้ที่ติดอันดับ1ในร้อยสาวหน้าสวยที่สุดในโลก2ปีซ้อนค่ะโดยเขานะให้คะแนนจากบุคคลทั่วไปโดยเธอเนี่ยไต่ลำดับจาก ลำดับที่41ในปี2016นะคะขึ้นมาอยู่ที่ลำดับที่15ในปี2017แล้วก็นอกจากนี้นะในทุกๆปีก็ยังมีเหล่าดารานางามแล้วก็นักร้องไทยค่ะจำนวนไม่น้อยที่ติดโผลรายชื่อการจัดลำดับสาวหน้าสวยระดับโลกอีกด้วยแต่สำหรับครั้งนี้ค่ะไม่ใช่นะคะการประกาศผลสาวหน้าสวยระดับโลก เฉยนะคะคราวนี้เนี่ย TCC e o l o r ค่ะจัดลำดับ100สาวหน้าสวยที่สุดในเอเชียแปซิฟิกค่ะโดย TCC ผ่านวว้บปอสังคมออนไลน์ของจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะซึ่ง100คนนะคะที่ได้รับผลโหวตให้มีใบหน้าสวยที่สุดในเอเชียแปซิฟิกนั้นมีรายชื่อของสาวไทยถึง12คนค่ะเราไปดูรายชื่อกันเลยนะคะว่ามีใครกันบ้างค่ะ ลำดับที่หนึ่งก็น้องลิซ่าแบ็กพิงค์นะคะลำดับที่13บามยาย่าอุรัสยาค่ะที่สิก็คุณแต้วนัทพรนะคะ27ได้แก่ไมดาวิกาโฮเน่นั่นเองค่ะ44นะคะโมโมนชนกแสงฉายเพียงเพนนะคะ 57วิววันรถค่ะ66นะคะอันดับที่66คุณนุ่นวรนุชนั่นเองค่ะอันดับที่68นะคะโยชิอันดับที่73ค่ะบัวนรินทิพย์นะคะอันดับที่79ค่ะมินนี่ อันดับที่90นะคะ Sunny k e w วล i n หรืออันนี้เขาเป็นลูกครึ่งไทยนะคะที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปของไต้หวันค่ะแล้วก็เป็นดาราจีนนะส่วนอันดับที่100ค่ะสาวมินพ่ชยาค่ะก็เป็นข้อมูลนะคะที่แพลวเอามาลงค่ะเราก็เอามาฝากกันนะคะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแพลวมานะที่นี้ด้วยค่ะ ก็ยังไงนะคะหวังว่าจะชอบกันนะสำหรับคลิปนี้ค่ะก่อนจบคลิปนะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า